เขา จะยานกันได้ เขามีบ่นะ ต้องเบิ่งเขามีบ่ เขาบ้านเขาได้สองตัว มันม่วนเนาะ โอ้
พี่น้อง พามาไต่จีนูน นี่ หนุ่มได้แน่ละดิ โอ้ ไต่จีนูนจ้า มื้อนี้มากันสามคน อีสานเมาะๆ แมะๆ หาจีนูนไปขั่ว ได้ฮอดเห็ดเผาะนั่นสองดอก มาลุ้นนำกันจ้าว่าสิได้ป่นได้ขั่วบ่ มากับแม่นก มากับลุงปี่ เป็นสามคน พุ้นแม่นก เราใส่ไม้ต่อย หนุ่มบ่มีไม้ หนุ่มหาย่าง ไปลุ้นนำกัน นี่มือต่อย มือต่อย
นี่บ่ มันเขาบ่ เขาว่าจะได้แม่นำ
ใส่ นี่พี่น้อง เฮามาจกเอาบัด โอ้ ออกแล้ว นี่ เฮาเป็นมือหานำต้นไม้ แม่นกเป็นมือต่อย มือต่อยของเรา พุ้นพี่น้อง เบิ่งเราได้มาให้จักโต อุ้ย สองตัวใหญ่ๆ เดี๋ยวๆๆ อยู่ซื่อๆ หยุมใบไม้แล้วออกมาหมด โอ้ เนี่ย ใส่ สามตัวใหญ่ๆ เลยนะ พี่น้อง เห็ดเผาะก็ได้ดิพี่น้อง นี่ ไต่จีนูนไปนำก็มาเดินไปนำ มาเดินก็หาเห็ดเผาะ มันแตก หนุ่มได้แล้วสามอัน เอาใส่นำกันกับจีนูน ไปป่นใส่กัน แซ่บปานหยัง เดี๋ยวหนุ่มสิหาอีกนะหมู่นี่ ได้อีกแล้ว โอ้ย โอ้ ว้าว my god
ต้นมะพร้าว
จกก่อนพี่น้อง โอ้ย มือก็จะเป็นใหญ่
ใหญ่กว่าดอกปุ่ม
เออ ทั้งใหญ่ทั้งปุ่ม โอ้ เหีย เหีย เหีย
เขาได้อยู่บักพร้าว
โอ้ย เกาะดีว่าซั่น บินกับพวกนั้น ย่างมาเรื่อยๆ เฮาก็พ้อเรื่อยๆ เนาะพี่น้องเนาะ สองตัว เขาจะอยู่เป็นคู่นะ โอ้ย เหี่ย เหี่ยไปใส่ อุ้ย โอ้ เหี่ยอยู่เสื้อเจ้าของ เอา สองตัวครบนะจ๊ะ
ตัวนึงอยู่ใต้ใบ
อีกพี่น้อง ตื้มกัน นี่ มาหากินใบไม้กลางคืน พี่น้อง เฮามาเบิ่งของอ้ายหนุ่ม เปิดละว่าเราบ่ได้ดิ พูดอะ บ่ได้ผันว่าอยู่นี่อีก โอ้ย ก็ได้อยู่ รวมกันก็ได้ป่นอยู่ ไปต่อเฮา ทีมงานต้อย ก็ต้อยลงมา หนุ่มสิเป็นทีมงานจก อย่าเอาไฟมาหลาย เออ หันหน้าไปพุ้น <laughs> เบิ่งละหันหน้า <laughs> โอ้ย อยากหัว <laughs> โอ้ย อยู่มือก็มีบ่ เออ นี่สามพี่น้อง ตื่มกัน บอกว่าเอาหันหน้าไปทางอื่น อย่าเอาไฟมาว่าหั่น ดอกก็หันหน้าหนี พ่อป่นเหรอดินี่ เว้าถึง เออ ต้อยพี่น้อง
ลงมา หลากหลาย ลงมาเบิ่งบาด เอาบ่
มันต่ำๆ นี่บ่มีบ่ ได้บ่เย็น
มีบ่
โอ้ มีอยู่ มีอยู่ จก ทีมงานจก ใส่ ข้องอะไร มันข้องอะไร
โอ้ย มันบ่ได้ลง
โอ้ย โอ้ บ่มีก็เอามาให้กันจับ พุ้น ได้แล้วบ่
มีบ่บาด
ใส่
มีบ่
เออ อันนี้ไข่เนี่ย จกครับ จก ไป
แล้วมันก็ไปนอนที่ใต้บ่ต้องมาแวะนี่ดอกวัน
พ้อเห็ดดอกหนึ่งพี่น้อง บ้านหนุ่มเอิ้นเห็ดขี้ไก่เดือน หนุ่มบ่กิน แบบสิ มันสิคือเห็ดละโงก แต่มันหังบ่คือปานใด ผู้บางคนก็กิน ผู้บางคนก็บ่กิน นี่ จับมาเบิ่ง จับมาเบิ่งได้ เพราะว่ามัน เขาเจ้ากินอยู่ อุ๊ย คือเลือดแท้ พุ้นน่ะ
มันขี้ มันเหงื่อแตก มันตกไม้หั่น มันสำลักเลือดเนี่ย สำลักเลือด
ตกต้นไม้เลือดแตกบ่ พี่น้อง พ้อหลุมบักใหญ่หนึ่ง มีฮอดเห็ดนั่น เห็ดเผิ้ง
เห็ดถ้ำอยู่ในเผิ้ง
เดี๋ยวหนุ่มโตนก็เอา
โอ้ย แม่นก นั่นแม่ไปเห็นมัน
ถ่ายข่อยแน่ ข่อยสิโตนไปเอาเห็ด
ถ่ายเจ้าพร้อมบ่
เออ
อยู่ท่าบ่
มาพี่น้อง ลงมาเอาเห็ด เอานี่ดอกหนึ่ง พี่นก
ใส่
นั่นเป็นสามดอก
ใส่ดอกหนึ่ง
นี่ ว้าย แมงเม่า เอาเสียมมา
เดี๋ยวเสียมข่อยมาบ่ล่ะนุ่ม
อุ้ย มีหอดแมงเม่า ข่อยตื่นหมด
ดอกหนึ่งใหญ่ๆ นี่บ่ คือไปไว้
นั่นน่ะ
นั่นแมงเม่า
ไปวันนี้ละ
อุ้ย สองดอก
แกงไปนี่ติวติแกง
นั่นเฮ็ดจั่งใดเอา
เอาเฮ็ดถึง
อุ้ย ข่อยบ่กล้าจกดอก
ปานนี้ก็บ่มานี่บ่มาหาเก็บให้ถึงเบิ่ง
อุ้ย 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 นี่พี่น้อง หมุนแน่ก็เอา ย่านแมงเม่า เฮ้ย
แน่นอนเหรอ อยู่ผ่านบ่
บ่ของอ้อย
สิพาพี่น้องเมือเด้อบ้านพี่น้อง มาจุ่มกันแล้วทั้งสามคน ทั้งอ้ายทั้งแม่นก ได้พ้อป่นแล้ว คลิปหน้าจั่งพ้อกันใหม่เด้อจ้า โอ้ย จกบ่ได้ เอา
บ่เทเอา ตัวใหม่ตัวนี้ใหม่ตัวโดน โอ้
ตัวเดียวบ่ คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้า ขอบคุณพี่น้องจ้า